เรียนท่านผู้นำ อะโทมี่ประเทศไทย ท่านผู้นำทุกๆรหัส และสมาชิกอะโทมี่ที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับ ผมอธิวัฒน์ คำมณะ ได้รู้จักกับอะโทมี่จากการแนะนำของน้อง ให้ลองใช้สินค้าที่มีชื่อว่าเฮโมฮิม และผมเกิดความประทับใจนะครับ เพราะเฮโมฮิมตัวนี้ทำให้ผมหายจากโรคโปรตีนรั่ว ผมเกิดความประทับใจ และเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความคิด เกิดเป็นความฝัน อยากจะเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตครอบครัว จึงเกิดความฝันกลายมาเป็น Life Scenario โดยวาดภาพความฝันว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว แต่สร้างยังไม่สำเร็จเรียบร้อย เพียงแต่พออยู่อาศัยได้เท่านั้นนะครับ และมีความฝันว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านหลังนี้นะครับ ให้กลายเป็นบ้านหลังใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าจะสร้างเป็นบ้านหลังเดียวชั้นเดียว มีที่จอดรถ มีสถานที่บริเวณที่สวยงามน่าอยู่น่าพักอาศัย และคาดเอาไว้ว่าสิ้นปี 2567 นี้ จะได้ขึ้นบ้านใหม่หลังที่คิดและวาดหวังเอาไว้นะครับ ในสิ้นปีคือเดือนมกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ และมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น เป็นความฝันระยะยาว เนื่องจากได้เข้ามาศึกษาธุรกิจอะโทมี่และได้เข้ามาเรียนรู้ในงาน Success Academy ตั้งแต่เริ่มเข้ามาสู่อะโทมี่ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นวันวาเลนไทน์ และ Life Scenario ฉบับนี้ผมก็เขียนขึ้นมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันวาเลนไทน์เช่นเดียวกัน และผมตั้งเป้าระยะยาวเอาไว้ว่าจะทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จไปถึงจุดสูงสุด คือ Imperial ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2577 ในอีก 10 ปีข้างหน้าครับ และก่อนที่จะถึงเส้นทางสุดท้ายในการทำธุรกิจอะโทมี่ของผม ผมจะต้องเริ่มจากบันไดขั้นแรกก่อน คือจะ qualify ตัวเอง ขึ้นเป็น Sales Master เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม และไปจบเอาวันสุดท้าย 31 มีนาคม 2577 ที่จะถึงนี้จะเป็น Sales Master บันไดขั้นแรกให้ประสบผลสำเร็จให้ได้ครับผม และขอขอบคุณสปอนเซอร์ ขอขอบคุณอะโทมี่ขอขอบคุณท่านประธานบริษัทมิสเตอร์ปาร์คฮันจิวที่ได้ให้โอกาสบุคคลที่ไม่มีความรู้อย่างผม มีก็น้อยแต่ก็ไม่ยอมย่อท้ออายุจะมากปีนี้ 68 22 พฤษภาคม 2567 จะครบ 69 ปีเต็ม และเป้าหมายสูงสุดดังที่ผมกล่าวไว้แล้วว่า ผมจะเดินทางกับอะโทมี่ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตพลิกชีวิตตระกูลคำนะของผมให้เป็นตระกูลเศรษฐีพลิกชีวิตความยากจนให้หายไปจากตระกูลคำนะของผมให้จงได้พบกันที่จุดอิมพีเรียล
ครับผมสุดยอดมากๆนะครับขอขอบคุณนะครับคุณอธิวัฒน์คำมานะนะครับและแน่นอนครับรับไปเลยนะครับชุด
พี่ก็ทัก
Evening Care 4 Set 1 ชุดนะครับจากตัวแทน